สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้พาทัวร์พาเดินเล่น ที่ในเมือง ใน เดนมาร์กนี่แหละ เงียบสงบดีนะทุกคน อยู่ใกล้ๆกับ ที่แคมปิ้งเราพักนี่แหละทุกคน นี่คืออะไรลูก
อะไร
เนี่ยไม่ไปนะไม่ไปตรงนี้หรอ
ไม่
ดูบ้านเขา
ไม่ใช่บ้านเขาหรอกโบสถ์เนี่ย ลุงแค่ไม่รู้มั้ง
สวยเนาะ สวยดี
ดูจืดๆไปหน่อยโบสถ์ที่บ้านเราดูดีกว่าเยอะ
ในบ้านเรือน
แม่ง หินอะไรมันด้วย
หิน สีหินน่ะเหรอ
ไม่ไอ ที่เขาใช้ทำอะ
อ๋อ
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นพวกหินอีกฝั่งหนึ่งเป็นอิฐ ดูแปลกๆที่เราไม่ชอบ
เราก็พูดกันเนาะ
ถ้าอยากให้โบสถ์บ้านเราเป็น ปูนไม่หินมากกว่า
เนอะ
เพราะกำแพงก็หินไง
เป็นปูนเป็นหินยังไง
มัน ก็ข้างหนึ่งอ่ะมันเป็นหิน หินแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ทาปูนเหมือนทำเหมือนอิฐแต่ใช้หินแทน
อ๋อ
กับอีกฝั่งหนึ่งเป็นอิฐเลยอิฐแบบเนี้ย นั่นแหละ มันดูแปลกๆที่ก็เลยแบบโอ้โห ถ้ามองอีกฝั่งหนึ่งก็สวยแต่ถ้าสลับไปอีกด้านหนึ่งดูแปลกๆทันที
ไปกลับไปทางนู้นหัน
ไม่เข้าไปทางนี้
เนี่ยไปทางนี้
แนะนำไม่เดินชิดขวา
<laughs> เดินผิดเหรอ
ก็ตรงนั้นมีร้านขายของเก่า แต่ถ้าเดินชิดไม่อย่าที่ซ้ายมีของเก่าแต่ชิดขวามี
โบสถ์
อืม
สวยดีนะทุกคน ก็มีคนเดินเที่ยวอยู่นะ คืออะไรฮะ นี่
Nej. Mere. 10.
สวยเนาะทุกคนเนี่ยบ้านแบบเนี้ยหลังคาเป็นเหมือนหญ้าคาอย่างเงี้ยชอบมาก สวยดี
Og bliver du?
มันก็จะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวก็ สวยเนอะทุกคนหมู่บ้าน ที่เป็นหลังคาแบบนี้พาทัวร์ชอบมาก มันอยู่ได้เป็นร้อยๆปีเลยนะ อันนี้เป็นน่าจะเขาปรับปรุง แต่ทางนู้นอ่ะเขาอยู่อาศัยอยู่
ตรงนี้ก็มี
เดี๋ยวเรา ไปถึงนู่นนะมั้งสวยดิ
เหมือนก็ไม่ใช่เล็ก
ไม่ใช่เล็กๆอยู่ สวยเนาะเมืองเขา เมืองเนี้ยดู แบบ แต่แม่ต้องเดินทางนู้นนะน้องแชมป์เพราะว่าแม่ชอบบ้านอย่างเงี้ย แม่เดินทางนู้นนะ เนี่ยทุกคนชอบบ้านที่เป็นหลังคาแบบนี้ ทางนู้นน้องแชมป์เนี่ยชอบเป็นแบบบ้านแบบนี้ เนี่ยสวยมากเลย ส่วนทางนี้ก็คือบ้านแบบปกตินะ ปกติเขาทางนี้ก็เป็นร้านเป็นบ้านเหมือนกันแหละ แต่ว่าชอบฝั่งนี้มากกว่า อันนี้ก็คือ อันนี้คืออยู่กลางถนนเลยนะทุกคน อยู่กลางถนนเลยเพราะว่ายังไม่มีรถ เดี๋ยวให้ดูรอบๆยังไม่มีรถนะทุกคนก็เลย เข้ามาอยู่ตรงกลางได้นี่ มีใครคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น ใครคนนั้นเขาก็
ยืนบนห่วงยางเลย
<laughs>
เขายืนบน เขาให้เดินบนทางเท้า
ไม่รู้แต่แม่มา
ทำตัวแฟนซีนี่ไม่ดีนะพี่
สวยนะทุกคน มันเป็นแบบ
ตามมาแฟนซีหน่อย
สวัสดีค่ะที่นี่ เดนมาร์ก ฝั่งนู้นก็สวย แล้วก็ถ่ายให้ดูทั้งสองข้าง มันเป็นถนนแบบขรุขระอย่างนี้นะ เดินยากนิดนึง อันนี้น่าจะเป็นบ้านเรือนคนหรือว่าเป็นร้านค้าก็ไม่รู้นะ ดอกกุหลาบสวยสวย โอ้มีคนมีข้างหน้า เดี๋ยวเราขอ เลื่อนออกแป๊บนึงนะ
เออ มันอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าเราต้องเดินไปถึงไหน
ตรงนี้
นู่นเดินไปถึงนู่นมั้ง
ทางเข้าไปด้วย
ทางออกแล้วมั้งอ่ะ
นี่
ไม่รู้ว่าทางไหน
ทางเข้าไม่ใช่ทางที่มันเป็นบันได ที่เป็นทางเป็นสะพาน
อันนี้บ้านเหรอ
ไม่ใช่เราแต่ว่าจะเข้า
เราก็
เดินหาปู นี่ก็ทางนี้นะ รีบหนี
จ้ะ ไป โล่งๆเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวแม่ถ่ายแค่คลิปนี้นะ เดี๋ยวให้8 นาทีก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง
รอ
รอตรงไหน
สะพานอ่ะ
อ๋อ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พาทัวร์นะวันนี้พาทัวร์ก็พามาเที่ยวของเดนมาร์ก อันนี้คือทางที่เราเดินมา แล้วเจอกันคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย